พระพุทธฉายในประเทศไทยมีหลายแห่ง เช่น จังหวัดนครนายก แต่พระพุทธฉาย
ตรงนั้นมีอะไร
ที่เราเห็น
มีกระเป๋า มีกระเป๋าสองใบใช่ไหม
เป็นพระพุทธฉายที่เก่าแก่
เตรียมค่ะ
แล้วมีอะไรอีก
ที่สุด
คือไม่ไหวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกระเป๋าพ่อมาเอง
มีได้ของเรา
เอาไปด้วย เอาไปด้วย
มันจะพูดเลย พูดหมดเลย
อะไรนะ
เออเหมือนจริงๆนะ
มันคือไฟอันแรก
นี่ไง
สี่แยกเดี๋ยวสี่แยกเลี้ยวขวา
เมื่อก่อนโรงเรียนมีร้าน
ย้อนหลังนิดนึงครับแยกมีป้ายอันแรก
เอาสู้หน่อยครับขยับหน่อยครับครูคมก่อนนะครับ